GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ ผมคิดว่าเวลาเราอยากได้รถสักคันหนึ่งที่เป็นรถพรีเมียมแล้วแบบดูไม่เหมือนใครเนี่ย เราจะคิดถึงรถแค่บางรุ่นเท่านั้นที่รู้สึกว่า เอ้ย ขับแล้วเนี่ยมันมีสไตล์อ่าซึ่งรถคันที่ว่ามีสไตล์เนี่ยคันหนึ่งอ่ะที่ผมสนใจมาก และเขาเพิ่งปรับสเปค และหน้าตาแบบสดใหม่ในงาน Motor Expo เลยต้องคันนี้เลยครับ นี่คือ Audi A เจ็ด นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ สอง แต่ว่าโฉมที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นโฉมที่ minor change แล้วนะครับ โดยการ minor change ครั้งนี้นะครับ มีรายละเอียดที่สำคัญทั้งในแง่ของหน้าตา แล้วก็สเปคเครื่องยนต์ที่น่าสนใจ มีรายละเอียดยังไงเทปนี้เราไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปดูความเปลี่ยนแปลงของ A เจ็ด ครั้งนี้นะครับผมอ่าความเปลี่ยนแปลงแรกเลยนะครับคือในบรรดารถพรีเมียมที่เป็น โฟร์ door Coupe ไซส์กลางนะครับอ่าตอนนี้เรามีแค่ Benz ซี แอล เอส กับ A เจ็ด ที่ขายอยู่อย่างเป็นทางการนะครับผม A เจ็ด ครั้งนี้นะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องขุมกำลังเป็นหลักเลยครับ รอบนี้เป็นครั้งแรกที่เรามี Plug-in Hybrid ใน A เจ็ด นะครับผม เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด สิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์อาวที่ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ซึ่งพอรถคันนี้รวมกำลังกันอ่ะ มันจะได้ สามร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ แล้วเวลาเราชาร์จนะครับ เราชาร์จกระแสไฟบ้านอ่ะที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สาม ชั่วโมงก็เต็มแล้ว พอได้ไฟมาเนี่ย เราก็จะสามารถขับไอ้เจ้า A เจ็ด คันนี้ด้วยไฟล้วนๆน่ะได้ประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นรถหน้าตาดีแรงเยอะ และที่สำคัญคือสามารถกลับจากบ้านไปที่ทำงานในระยะ หรือใช้ชีวิตใน routine ใกล้ๆอ่ะ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับผม การ minor ครั้งนี้นะครับ เราได้การปรับดีไซน์ของเจ้า Matrix แอล อี ดี เนี่ย Daytime Running Light ไฟสูงไฟต่ำเนี่ย แบบว่าครบชุดรวมถึงเวลาสตาร์ทเครื่องครับ มีการเล่นไล่ไฟตรงเนี้ยออกมาสวยมาก รวมถึงไฟชุดเนี้ยก็แปลงเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ โลโก้ Audi นะครับ กับกระจังหน้าตัวหกเหลี่ยมเนี่ยมีการปรับรายละเอียดใหม่ พร้อมกับใส่เซ็นเซอร์ช่วยการขับขี่นะครับ ทั้งสองฝั่งตรงนี้ โดยเซ็นเซอร์ช่วยการขับขี่สองฝั่งเนี่ยมันจะดูกลมกลืนกับกระจังหน้าได้ออกมาโอเคเลยครับ ล้อนะครับเป็นล้อ S-Line ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ โดยที่ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัว S-Line Black Edition นะครับ ซึ่ง Black Edition ก็คือตัวท็อปนะครับอ่าแล้วก็ถัดไปนะครับ กระจกมองข้างสีดำอันนี้นะครับอ่าเป็นชุดแต่งหนึ่งของเขา ซึ่งเวลาเปิดประตูมา มันมีโปรเจคเตอร์ไฟที่ส่องลงไปแล้วบอกว่าเป็น S-Line นะครับผม รายละเอียดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือไฟท้ายของรถนะครับ ซึ่งไฟท้ายของรถอ่ะเขามีการปรับดีไซน์ของไส้หลอดข้างในให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ มาที่ภายในของ เอ เจ็ด นะครับอ่าสำหรับตัว Minor เนี่ย ถ้าเรามองแว็บแรกผ่านๆเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปจากตัวก่อน Minor เลยนะครับ แต่จุดที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยนะครับผม หน้าปัดนะครับ มีการทำสเกลที่เป็นน้ำมันกับแบตเตอรี่อะครับ ที่เป็นชิ้นพลาสติกเนี่ย แปะไว้ด้านข้างเลยนะครับผม รวมถึงถ้าเราสตาร์ทเครื่องครับ จอ เอ็ม เอ็ม ไอ หลักเนี่ย หน้าปัดก็จะขึ้นแบตเตอรี่เป็น status ไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เขามี Plug-in Hybrid อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็น แล้วผมว่าผมชอบกว่า เอ เจ็ด รอบที่แล้วก็คือ ในตัว Black Edition เนี่ย brush ของตัวคอนโซลรวมถึงชิ้นต่างๆ เหล่านี้ที่เป็น material โลหะ ผิวโลหะครับ มีการทำเป็นสีด้านโทนที่ผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าก่อน Minor มันดูแพงขึ้น แล้วก็พอตัดกับ Piano Black ที่เป็นดำเงาอันนี้แล้วอะครับ มันทำให้รถอะดูมีราคาขึ้น เพราะว่ารุ่นที่แล้วอะผมรู้สึกว่าโทนที่เป็น trim ระหว่าง Piano Black กับโทนที่เป็นโลหะด้านตรงเนี้ย มันดูแล้วมันแบบพูดว่ามันดูไม่แพงเท่ากับรุ่นตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมถือว่านี่เป็นการปรับที่ดูสวยมากขึ้นครับ แล้วก็ความเป็น Audi ยังเหมือนเดิมนะครับ จอที่ควบคุมแอร์ จอที่ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ เอ็ม เอ็ม ไอ ยังเป็นเอกลักษณ์ที่เขาพยายามใส่ความไฮเทคเข้ากับความหรูหราในแบบสไตล์ของคนที่ใช้ Audi เท่านั้นนะครับ ถึงเข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราซื้อ S-Line ตัว Black Edition ตัวท็อป เราจะได้เบาะนี้ครับ เบาะที่เป็นทรง S-Line ข้าวหลามตัดเนี่ย เฉพาะตัว Black Edition นะครับ ความ Audi A เจ็ด นะครับ เราก็ได้ประตูไร้กรอบเหมือนเดิม แล้วตัว Black Edition เนี่ย ความต่างอีกอย่างหนึ่งนอกจากการตกแต่งที่สวยงามอะครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆอ่าที่ให้มาเนี่ย ก็ไปอยู่แถว Black Edition นะครับ ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าการซื้อเราได้เตือนด้านหน้า เตือนด้านหลัง blind spot หรืออะไรพวกเนี้ยที่เขาให้มาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการปรับเปลี่ยนของ เอ เจ็ด แล้วแบบชัดเจนขึ้นคือ มันดูดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน Minor Change ทั้งในแง่ของสัมผัสตัววัสดุ ตัวเบาะ แล้วก็เส้นสายบางจุดเนี่ย มันดูมีราคามากขึ้น แล้วมันก็ดูดีมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าตอนเนี้ยรถแนวเนี้ยมันมีแค่ ซี แอล เอส อ่ากับ เอ เจ็ด เนี่ย มันให้คนละ feel เลยนะ มันเหมือนคันหนึ่งอ่ะ มันเป็นคนหนุ่มที่มีอายุและประสบการณ์หน่อย ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนหนุ่มที่เก่งแต่อายุน้อย อยู่ที่จะชอบอะไรมากกว่าแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างหลังดูดีกว่าว่า เอ เจ็ด ในรุ่นปัจจุบันนะครับ การขึ้นลงรถ โฟร์ door Coupe เนี่ยทำได้ง่ายหรือเปล่าครับ ย้ายมานั่งหลังของเจ้า Audi เอ เจ็ด กันบ้างนะครับผม Audi เอ เจ็ด อ่ะมีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าฝั่ง Benz เรื่องหนึ่งก็คือ เขาทำ โฟร์ door Coupe อ่ะได้ลดรูปทรงสัดส่วนอ่ะที่สวย แต่การเข้าออกเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าถึงมันจะดูลาดแต่ผมสามารถเข้าด้วยการ ก้มหัวนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็เข้าได้เลย แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนท่าหรือทรงอ่ะแบบรถ four door Coupe ในแต่ก่อนเลยนะครับผม และที่สำคัญคือเบาะหลังของ เอ เจ็ด นะครับ เป็นเบาะหลังที่ถือว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนรถตระกูลไซส์กลางนะครับอ่าซึ่งสามารถนั่งได้สบายครับ แล้วก็ใน เอ เจ็ด นะครับ เรามีแอร์ดิจิตอลส่วนตัวตรงนี้ปรับอุณหภูมิเป็นจอสัมผัสตรงนี้นะครับ พร้อมแอร์ แล้วก็มี ยู เอส บี-C ให้ สอง ช่อง พร้อมกับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย เสียบเพื่อเอาไว้แปลงใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในตัว Black Edition เนี่ย เราจะได้เครื่องเสียง Bang and Olufsen Hi-Fi อ่ะติดกับรถมาด้วยนะครับ เนี่ยคือ บอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัว S-Line ตัวเริ่มต้นที่ไม่ถึง ห้า ล้านอ่ะกับตัว ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะของที่แตกต่างครับ เครื่องยนต์กลไกได้เหมือนกันเลย ได้ S-Line เหมือนกันเลย แต่ว่าของเล่นหลาย ๆ จุดที่เพิ่มเงินขึ้นมา ทั้งเรื่องความปลอดภัย ทั้งเรื่องความสวยงามของเบาะ แล้วก็ทั้งเรื่องของไอ้เครื่องเสียงด้วยเนี่ย ผมรู้สึกว่าซื้อมันต้องจบที่ราคาเนี่ยครับ เดี๋ยว เอาเป็นว่านี่เป็นรถ four door Coupe คันหนึ่งที่หน้าตาดีแล้วก็เผื่อคนนั่งได้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปปิดคลิปกันนะครับ เรามาดูท้ายอันเป็นเอกลักษณ์ของ Audi เอ เจ็ด นะครับคำว่า Sportback ของเขาอ่ะก็คือรถแบบสไตล์ four door Coupe เนี่ยแหละครับ และความเปลี่ยนแปลงนะครับในตัว Minor Change รายละเอียดหลอดไฟของเส้นท้ายชุดเนี้ยมีการเปลี่ยน detail ซึ่งมันสวยขึ้นมาก แล้วนึกถึงตอนเวลาสตาร์ทแล้วไล่อะครับ มันงามจริงๆ แล้วก็นี่ครับรหัสครับ ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ และ E ข้างหลังนะครับ ที่เป็นการบอกว่ารถคันนี้มีส่วนผสมของไฟฟ้า และที่สำคัญนะครับ สามร้อยหกสิบห้า ม้าเขาเนี่ยขับสนุกด้วยคำว่า Quattro ระบบขับ สี่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi นะครับผม และฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ที่เปิดเป็นทั้งกระจกบานแบบนี้นะครับอ่า เปิดได้ถือว่าสูงมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด เราไปที่จอดรถที่แบบ เฮ้ย เราไม่แน่ใจว่าเพดานมันได้ยังไงหรือเปล่า วิธีนะครับ แค่เรากดนะครับ แล้วเอามือจับนะครับ แล้วกด อ่า กดที่ปุ่มปื๊ดอ่า ไว้อย่างนี้ ก็จะล็อกตำแหน่งของมันนะครับ ให้เปิดได้เท่าที่เราต้องการ แล้วก็หยิบของได้อะไรได้ แล้วเราก็เนี่ยครับ ปิดแล้วอ่ะ อ่ะ เนี่ยครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือ Audi เอ เจ็ด Sportback นะครับผม S-Line ตัวเริ่มต้นกับ S-Line Black Edition เนี่ย ราคาแตกต่างกันไม่มากเลยนะครับ เครื่องยนต์กลไกเหมือนกัน สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเชียร์ให้ซื้อตัวท็อปไปเลยนะ เพราะว่าของต่างๆที่เขาให้อะทั้งระบบความปลอดภัยการตกแต่งรวมถึงความหล่อจบของหน้าตาเขาอะ มันควรเพิ่มเงินไปที่ ห้า ล้านกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญคือผมรู้สึกว่านี่คือการ minor ที่ทำให้ Audi เอ เจ็ด ทั้ง line-up อะครับ ดูเป็นรถที่สมกับบุคลิก ซื้อแล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวเองครับผม สามารถชมคันจริงได้แล้วนะครับ ที่ Audi Center หรือโชว์รูม Audi ต่างๆ ทั่วประเทศ และที่ Motor Expo นะครับ มีคันจริงให้ชมด้วยนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า Audi เอ เจ็ด Sportback นะครับผม อย่าลืมมาดูตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo ของบูธ Audi กันนะครับผม พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ